เร็วๆจะไปเล่นกับบุรีแล้ว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mysterio flip ครับ วันนี้อยู่กับรายการ How to อีกแล้วครับ เราจะมาสอน How to ติด griptape กันครับวันนี้เป็นไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็หลายๆคนนะครับ ซื้อแผ่นสเก็ตมาแล้วยังไม่รู้วิธีการติด griptape นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะติด griptape กันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องมีเลยก็คือ แผ่นสเก็ตครับผมวันนี้ก็อยู่กับแผ่น Riedell ครับผม 8.125 นะครับ เป็นตัวคอลเลกชันใหม่ แล้วก็ griptape ของ Riedell ครับคอลเลกชัน Golden Chain ฮะ ก็ griptape ดีแผ่นดีติดดีแน่นอนครับวันนี้ แล้วก็ตัวขูด griptape นะครับ เอาจริงๆเราเป็นตะไบก็ได้แต่วันนี้ผมไม่มีผมเลยใช้ตัวนี้ไปก่อน แล้วก็อย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือคัตเตอร์ในการตัดครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเตรียมแผ่นสเก็ตก่อนเลย ตอนนี้ก็แกะซีลออกก่อนนะครับ เราใช้คัตเตอร์ตัดก็ได้ฮะ ก็จะออกมาเป็นนี่นะเป็นแผ่นไม้แล้ว และขั้นต่อไปนะครับ ในการติดเราก็ต้องแกะ griptape ครับ แกะออกมาเลยครับ แล้วก็ต่อไปเป็นการติดนะครับ คือวิธีการติดจริงๆมันมีหลายแบบครับแต่ผมถนัดแบบนี้ฮะก็คือแบบนี้มันติดง่าย แล้วก็ติดแล้วมันอยู่ดีครับ ก็คือแปะลงไปเลย
ผ้าอะไร ตัวท้ายด้วยเนี่ย ท้ายแล้ว
แปะลงไปอย่างนี้ฮะ แล้วก็ดูว่าตรงไหม โอเคครับถ้าตรงแล้วเราก็ ผมใช้วิธีการนี้ครับ บางคนเขาอาจจะมีการรีดอย่างอื่น แต่ผมใช้วิธีการนี้แทน ตบมันลงไปอย่างนี้เลยครับตบมันลงไปให้ ตัว griptape นะครับ ติดกับแผ่นไปนะฮะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเริ่มการขูดและตัด griptape กันนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้เตรียมตัวขูดมาก่อนเลย อย่างที่ผมบอกผมใช้ตัวนี้แทน ก็ขูดตามขอบมันอย่างนี้นะครับ ก็ขูดให้มันพอเป็นรอยนะครับ เป็นรอยรูปแผ่นเราเวลาตัดเราจะได้ตัดง่ายครับ ยิ่งขูดเยอะรอยเยอะยิ่งตัดง่ายครับ ก็จะออกเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรอยแล้ว คราวนี้เราก็จะเริ่มตัดแล้วครับ เราจะเริ่มการตัดแล้วนะครับ ก็ของผมนะครับ ผมจะตัดตรงขอบตรง concave นี้ก่อนเลย เพราะว่าบางทีเราตัดเข้ามาแล้วตรง concave จะตัดยาก คราวนี้วิธีการตัดนะครับ ตัวผมก็จะตัดโดยการใช้เอาคัตเตอร์นะครับ เข้ากับ ร่องที่ผมตัดไว้อย่างนี้ฮะ แล้วก็ทำอย่างนี้ฮะทำมุมเอียงประมาณ 45 องศาครับ ให้ตัวคัตเตอร์นะฮะ อยู่นอนติดชิดกับแผ่นอย่างนี้เลยนี่ฮะ ตัวนี้อย่างนี้เลย ติดกันอย่างนี้เลย แล้วก็ กดคัตเตอร์นะครับ ดึงลากปาดยาวมาอย่างนี้เลยฮะ ตรงที่เป็นตัวขอบโค้งอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีเดียวกันครับ ก็คือวางคัตเตอร์ในองศาเดียวกับเมื่อกี้ครับ ประมาณ 45 องศาครับ แล้วก็ตัดปาดโค้งตามรูปแผ่นไปเลยครับ อย่างที่บอกครับ ยิ่งเราขูดเยอะเรายิ่งเห็นรอย เราก็ยิ่งตัดง่ายครับ เราก็ปักโค้งมาเลย ตามรูปแผ่นมันไปอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บมันก็หลุดออกมาแล้ว แล้วพอหลังจากตัดเสร็จแล้วมันก็จะออกเป็นรูปลักษณ์อย่างนี้นะครับ ก็ถ้ายังมีมุมอย่างนี้อีกหน่อยก็เอาใช้คัตเตอร์ตัดออกได้ครับ ก็อย่างที่บอกไปก็คือเอียง 45 องศา มันจะไม่เข้าเนื้อไม้ครับ มันจะพอดีกับตัวนี้เลยนะฮะ ก็ตัดเก็บรายละเอียดได้ ก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย ออกมาสวยเลยครับ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นตรงไหน หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เวลามีคลิปต่อไปขึ้นมาเราจะเด้งขึ้นมาดูกันเลยทันทีครับ และคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ